ฉีดยาคุมแบบ 3 เดือนค่ะ แต่ว่าเลยเวลาที่จะต้องไปฉีดเข็มต่อไปแล้ว แล้วเผลอหลั่งในเข้าไป แบบนี้หนูจะท้องไหม Q&A by เพนัจจี้ค่ะ เป็นคำถามมาจากช่อง TikTok ใกล้หมอยาของพี่นัจจี้เองนะคะ ว่าถึงเวลาที่จะต้องไปฉีดยาคุมกำเนิดแล้วค่ะ แบบลาย 3 เดือนนะคะ แต่ว่าน้องทำบัตรนัดหายค่ะ น้องก็เลยจำวันไม่ได้ว่าจริงๆแล้วอ่ะจะต้องไปฉีดเมื่อไหร่ แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่า เลยเวลามาหรือยัง ที่สำคัญคือเธอปล่อยในไปค่ะ เธอจะท้องหรือไม่ท้อง ฉีดยาคุมกำเนิดก่อนหรือหลังวันนัดได้กี่วันค่ะ ขอพูดชนิดลาย 3 เดือนก่อนนะคะ ตัวยาคุมกำเนิดแบบลาย 3 เดือนค่ะ พอเราไปฉีดเข็มแรกนะคะ เขาก็จะนัดให้เรามาฉีดเข็มที่ 2 ในกรณีที่เราอยากจะคุมกำเนิดแบบนี้ต่อไปนะคะ จะใช้เวลานัด 12 สัปดาห์หรือว่า 84 วันค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ตัวยาคุมชนิด 3 เดือนเนี่ย เป็นฮอร์โมนเดี่ยวกลุ่มโปรเจสตินนะ มันสามารถออกฤทธิ์ได้ยาวนานถึง 14 สัปดาห์ค่ะ เอาจริงๆ พี่นัจจี้ตอบตรงๆแบบนี้ค่ะว่าเราไม่ควรที่จะไม่ไปฉีดตรงตามวันนัด เขานัดวันไหนต้องไปวันนั้นค่ะ เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการป้องกันการคุมกำเนิดได้ดีที่สุด ก็เพราะว่ามันใช้เวลานานนะคะ กว่าจะมาฉีดในเข็มต่อไปเนี่ย ก็เขากลัวพวกคุณลืมนั่นเอง เขาถึงนัดเร็วขึ้น ถึงแม้ว่ายามันจะออกฤทธิ์ได้ยาวนานกว่านั้นนะคะ ฉะนั้นคุณสามารถไปฉีดช้ากว่าวันนัดได้ ไม่เกิน 14 วันหลังจากวันนัดค่ะ ซึ่งถ้าอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องใช้วิธีการคุมกำเนิดแบบอื่นร่วมด้วยก็คือการใส่ถุงยางอนามัยค่ะ แต่ถ้ามันเกิน 14 วันหลังจากวันนัดไปแล้วนะคะ แล้วคุณยังมีความประสงค์ที่จะฉีดยาคุมกำเนิดเพื่อป้องกันการท้องอยู่เนี่ย คุณจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ค่ะ หรือว่าใส่ถุงยางอนามัยตลอดจนกว่าคุณจะไปฉีดเข็มต่อไป แล้วพอคุณฉีดแล้วคุณยังต้องใส่ถุงยางอนามัยต่อไปอีกอย่างน้อย 7 วันค่ะ เพื่อให้ประสิทธิภาพการคุมกำเนิดเนี่ยยังมีต่อไปนะคะ แต่ถ้าถึงวันนัดแล้วเนี่ยคุณไม่ว่างจริงๆเลย แต่คุณอยากไปฉีดก่อนเนี่ยจะได้ไหม จริงๆฉีดก่อนได้นะคะ ประมาณ 1 สัปดาห์ก่อนถึงวันนัด แต่อันเนี้ยต้องคุยดีๆกับที่ที่คุณไปฉีดนะคะ เพราะส่วนใหญ่เขาอยากให้ฉีดตรงตามวันนัดมากกว่า ส่วนในกรณีที่เป็นยาฉีดคุมกำเนิดแบบราย 1 เดือนนะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ คุณสามารถไปฉีดช้าหลังจากวันนัดได้ 7 วัน หรือถ้าเกิดคุณอยากไปฉีดก่อนวันนัด คุณก็สามารถไปฉีดก่อนได้ 7 วัน แต่ส่วนใหญ่กรณีราย 1 เดือนเนี่ย มักจะไม่ค่อยมีปัญหานะคะ เพราะว่าระยะเวลามันค่อนข้างสั้น และคุณก็จะมีประจำเดือนเป็นการเตือนคุณได้ค่ะว่า เฮ้ย ใกล้ถึงจะวันที่จะไปฉีดยาคุมแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตามช่องเภสัชนัจจี้ไว้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับน้องสาวของคุณค่ะ